สวัสดีครับแอดมินช่องร่มสาระธรรมครับวันนี้นะครับก็ได้เจอหน้าเจอตากันแล้วนะครับเป็นแบบนี้นี่เองได้ยินแต่เสียงเนาะเออวันนี้แอดมินแต่งตัวมาเป็นอเจ้าเลยเห็นไหมแอดมินแต่งตัวมาเพื่อขอบคุณให้เกียรติกับ กัลยาณมิตรทุกคนที่เข้ามากด Subscribe ครบ สองพัน Subscribe ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็มีดราม่านิดนึงแต่คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่องช่องอาจจะโดนปิดตัวลงนะครับเพราะว่าเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยที่แอดมินหายไปแอดมินได้รับข้อมูลได้รับเมลจากทาง YouTube ว่าแอดมินเนี่ยไปใช้ข้อมูลเดิมมาทำคลิปนะครับแล้วก็ทำให้ไม่มีคุณภาพจริงๆแล้วคลิปแต่ละคลิปเนี่ยแอดมินเป็นคนทำเองทั้งทุกขั้นตอนหาข้อมูลเองบางคลิปแอดมินใช้เวลาทั้งคืนถึงเช้าเลยก็มีและบางคลิปก็ใช้เวลาหลายวันในการรวบรวมข้อมูลเพื่อจะเสร็จเป็นคลิปคลิปนั้น เพราะฉะนั้นภาพของแอดมินที่ลงจะเป็นภาพที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับแอดมินจะไม่ใช้ภาพภาพเดียวแล้วเล่าเรื่องทั้งคลิปไม่ใช่สไตล์ของทางช่องนะครับ เขามองเป็นมุมนั้นเพราะเขาใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบซึ่งเราอยู่บนแพลตฟอร์มเขาเราก็คงจะต้องทำตามทีนี้ถ้าแอดมินไม่เปลี่ยนวิธีการนำเสนอช่องแอดมินโดนปิดแน่นอนนะครับทีนี้ก็เลยมาแจ้งบอกกับทาง กัลยาณมิตรทุกท่านก่อนเพราะแอดมินเชื่อว่าคนที่เข้ามากดติดตามอยากจะฟังสวดมนต์มากกว่าเนาะแต่ทีนี้ถ้าแอดมินไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ได้ถ้าจะต้องคงอยู่ช่องนะก็เลย มาแจ้งกับกัลยาณมิตรครับหลายท่านที่เข้ามากดว่าแอดมินจะทำแบบนี้นะแอดมินจะนำเสนอลักษณะที่เปิดหน้ากล้องแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะสวดมนต์ก็คือสวดกันแบบสดๆเลยแล้วก็เหมือนเดิมครับแอดมินก็จะหา คาถาหาอะไรต่างๆที่มีประโยชน์จะเล่าเรื่องของนำเสนอเกี่ยวกับประโยชน์วิธีการใช้และที่สำคัญก็คือแอดมิน คลุกคลีอยู่ในวงการไสยศาสตร์สิ่งลี้ลับ ก็จะเล่าเรื่องพวกนั้นด้วยนะครับและอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกกับทางกัลยาณมิตรทุกท่านว่าแอดมินมีประวัติของตัวเองนะ <laughs> เมื่อก่อนแอดมินไม่ได้อยู่ในสายธรรมะเลยเป็นพูดแต่ในนามเท่านั้นเองแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ในชีวิตที่ แย่มากๆนะครับก็วันหนึ่งก็ได้ธรรมะเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเพราะฉะนั้นชีวิตของแอดมินจะเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์กรรม พวกเนี้ยแอดมินจะมีประวัติของตัวเองที่ลงไปนิตยสารวารสารของวัดหนึ่งที่หลวงพ่อท่านเมตตาให้แอดมินเขียนประวัติของตัวเองเพื่อจะเป็น
วิทยาทาน
ก็เลยอยากจะถามทางกัลยาณมิตรว่าอยากฟังกันไหม <laughs> ถ้าฟังเนี่ยเดี๋ยวแอดมินก็จะทำเป็นคลิปให้เป็นคลิปเป็นตอนๆให้นะครับแต่ถ้าอยากฟังคอมเมนต์นิดนึงครับอ่าคอมเมนต์นิดนึงว่าเอออยากฟังนะอะไรเงี้ย อันนี้เป็นแนวทางที่แอดมินจะทำนะอีกส่วนนึงก็คืออยากจะบอกว่าแอดมินเนี่ยจะเอาความรู้ในส่วนที่แอดมินเคยเป็นโหราศาสตร์ดีกว่าเมื่อก่อนแอดมินอยู่ในหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เป็นอาจารย์นะครับอย่างตามนี้เลย นะก็คือดูลักษณะที่อิงใช้ธรรมะในการแก้นะในการแก้แต่ตอนนี้แอดมินไม่ทำแล้วเพราะว่าเจ้ากรรมมันเยอะคือเขาบอกเขาเขาไม่ทำเจ้ากรรมก็มาเล่นงานเราเรานั่งกรรมฐานสู้ไม่ไหวนะครับแล้วก็แอดมินก็จะนำเสนอเกี่ยวเรื่องของการแก้กรรมนะครับวิธีการแก้กรรมที่ถูกต้องด้วยนะครับนี่คืออย่างเช่นยืมเงินแล้วไม่ใช้ พี่น้องทะเลาะ ไม่ถูกกันอ่าแล้วก็ เป็นโรคต่างๆทำกรรมอะไรมาและวิธีการแก้กรรมแก้แบบไหนซึ่งวิธีการแก้กรรมอิงธรรมะนะอิงธรรมะอย่างถูกต้องเพราะว่าครูบาอาจารย์ของแอดมินอ่า แอดมินก็ได้ตำราได้ความรู้จากครูบาอาจารย์นั่นแหละที่เป็นทั้งพระอริยสงฆ์และเป็นทั้งฆราวาสนะครับที่ ให้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับทีนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการดูดวงมาบ้างนะครับ <laughs> อาจจะมีหนึ่งคำถามแต่ละแต่ละท่านนะครับเป็นคำถามนะครับก็จะดูจะนำเสนอแบบนั้นด้วยนะครับก็ที่แอดมินมามาวันนี้ก็คือ ให้เกียรตินะครับเพราะแอดมินอย่างที่บอกเชื่อว่าคนที่กดมาติดตามเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆแนวทางเปลี่ยนไปแอดมินก็เลยมาแจ้งก่อนนะครับว่าจะออกแบบนี้ไม่งั้นแอดมินก็อยู่ไม่ได้ถ้าแอดมินทำถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่มันแอดมินอยู่ได้นะหมายถึงช่องมันรอดนะผ่านกฎผ่านอะไรแล้วเขาไม่ปิดแล้วสามารถผ่านไปได้แอดมินก็จะตอบแทนน้ำใจเนาะเป็นพระครับเป็นเดี๋ยวแอดมินให้ดูนะก็อันนี้เป็นพระที่แอดมินต้องบอกเลยว่า ไม่มีไม่มีที่ไหนเช่าแล้วนะบอกเขาทุบทิ้งไปแล้วอืม นี่ครับก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณเนาะท้าวเวสสุวรรณนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มินจะขึ้นให้ท้าวเวสสุวรรณอันนี้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย มันจะมีเหรียญกับองค์ลอยอ่าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งแบบของท้าวเวสสุวรรณที่เนี่ยจะไม่เหมือนที่ที่อื่นนะครับที่อื่นเดี๋ยวดู ข้างหลังเนี่ยจะเป็นยันเกาะเพชรของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเพราะว่าผ่านพิธีมาทำพิธี หลวงปู่ฤาษีลิงดำด้วยและองค์ที่ประธานที่ในการปลูกเสกของ อันนี้นะครับของพระองค์ท้าวเวสสุวรรณนี่นะ คือ หลวงปู่ศิลานะครับ ท่านก็เป็นพระอริยะ เขาเรียกว่าคล้ายๆหลวงปู่สวงเลยนะครับ ท่านมาปลุกเสกเป็นประธานให้ก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อท่านมาเป็นประธานแล้วแอดมินเคยพบท่านหลายครั้งนะครับ พบแบบ ตัวต่อตัวเลยนะแบบใกล้ชิดมากเลย ได้คุยธรรมะกับท่านได้ถามท่านท่านก็ เอาตรงๆเขามีอภิญญานั่นแหละรู้ว่าแล้วก็อันนี้องค์ลอยเนาะ ปลุกเสกโดย องค์ลอยนะ ปลุกเสกโดย หลวงปู่ศิลาเหมือนกันเนาะก็จะมอบให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านถ้าช่องแอดมินรอดเนาะอยากจะให้ไปบูชาด้วยกันและที่สำคัญก็จะมีในนี้หนึ่งองค์นะองค์ลอยแล้วอันนี้สองเหรียญเนี่ยสององค์เนาะ แต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่แอดมินอยากจะ ให้สำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมนะอยากให้ไปบูชาก็คือพระธาตุ เดี๋ยวอยู่ข้างหลังเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปไปหยิบให้ไปหยิบให้ดู อ่า นี่พระธาตุเนาะ อ่า ก็หลายองค์เลยทีเดียวเดี๋ยวแอดมินก็ต้องบอกก่อนว่าพระธาตุเนี่ยที่แอดมินได้มาเนี่ยมีแค่สี่องค์และองค์แทบจะมองไม่เห็นเลยแล้วเป็นองค์แบบเป็นเกล็ดอ่ะไม่ใช่กลมแบบนี้ไม่ใช่สีสีทองสีเงินแบบนี้นะ อ่าตอนนั้นแอดมินช่วงนั้นแอดมินปฏิบัติ นั่งสมาธิเยอะนะครับวันหนึ่ง สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยนะครับท่านก็เสด็จมาเต็มเลยแล้วก็ แอดมินก็เอาไปให้กับ ให้กับญาตินะครับ ไป เยอะแล้วแหละแต่ท่านก็เสด็จมาเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย แอดมินก็ขออนุญาตนะครับเอาเฉพาะคนที่สวดมนต์และ นั่งภาวนานะก็คือปฏิบัติธรรมนั่นแหละนั่งสมาธิจะเป็นสมถะยุบหนอพองหนอเอ่ออันนี้วิปัสจะเป็นพุทโธสัมมาอรหังอะไรเงี้ยได้หมดขอเป็นนั่งสมาธิก็แล้วกันเพราะว่านั่งสมาธิท่านจะอยู่ <laughs> ถ้าไม่ไม่ไม่เอาไปแล้วไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ปฏิบัติท่านก็อาจจะเสด็จ ไม่เสด็จเข้านะเสด็จไป <laughs> นะครับออกจากพระอบไปนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ หาวิธีในการคัดส่งให้นะครับก็คืออาจจะให้ สองสามองค์นะครับ อาจจะให้สักห้าคนห้าท่านนะห้าท่านเอาเฉพาะคนที่ปฏิบัติธรรมนะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น้ำใจตอบแทนนะครับที่เข้ามากด follow ติดตามช่องของแอดมินแล้วก็ ถ้าช่องมันรอดนะ <laughs> ถ้าผ่านกดผ่านอะไรแล้วเขาไม่ปิดช่องของแอดมินแอดมินก็จะแจกอันนี้ให้เนาะเอาละวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของแอดมินนะครับหวังว่าแอดมินเนี่ยจะทยอยลบไม่ต้องตกใจนะมันจะหายไปจากคลิปคลิปมันจะเหลือเป็นศูนย์ <laughs> เริ่มใหม่ คนทำอ่ะโอ้โห ใจแทบจะยังดีที่ใช้ธรรมะในการช่วยเนาะก็ขอกำลังใจจาก กัลยาณมิตรทุกท่านด้วยนะครับก็ขอให้ช่องอยู่ได้นะครับ ก็ยังไงก็วันนี้คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับก็ บุญรักษาธรรมะคุ้มครองนะครับทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับร่มสารธรรมครับสวัสดีครับ